วันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมชมร้านน้ำหอมที่เซี่ยงไฮ้กันนะคะ ร้านน้ำหอมร้านนี้เป็นร้านน้ำหอมที่มี การทำกลิ่นเฉพาะตัว โดยที่เราสามารถไปทำกลิ่นเฉพาะตัวได้ด้วยนะคะ คุณภาพของหัวน้ำหอมเชอรี่ให้เต็ม 10 เลยนะคะ บางครั้งเราอาจจะเห็นหัวน้ำหอมที่ไปขายในเมืองไทยตามออนไลน์ที่มาจากจีน เกรดคุณภาพไม่ดี แต่ที่นี่บอกเลยว่าหัวน้ำหอมคุณภาพเต็ม 10 ไม่มีความว่าฉุน เชอรี่เป็น SLE แล้วก็ sensitive กับหัวน้ำหอมสังเคราะห์มากๆ แต่เชอรี่ไม่รู้สึกระคายเคืองจมูก ไม่รู้สึกแสบปอดโล่งจมูกมาก นั่นเป็นเพราะเกรดหัวน้ำหอมของเขาได้คุณภาพ การแต่งร้านนั้นให้เต็ม 10 เลยค่ะ แต่แปลกมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีคนมาอะไรเยอะมากมาย แล้วก็มีสินค้าหลากหลายลายนะคะ แล้วก็ให้เรานั้นเลือกทำน้ำหอม แต่การทำน้ำหอมของเขาที่นี่อาจจะมีความแตกต่างกับของ Ceresa หน่อยนะคะ ด้วยเทคนิคและกระบวนการในการสอนในการทำ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเทศนั้นจะดัดแปลงจากต้นฉบับอย่างไร แต่รับรองได้ว่าการทำหัวน้ำหอมเฉพาะตัวกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของที่นี่ คุณก็จะได้กลิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดี ขึ้นอยู่กับจมูกของคุณ รสนิยมของคุณ ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ จินตนาการของคุณ แพคเกจจิ้งไม่ต้องพูดถึงจีนเซี่ยงไฮ้ขึ้นชื่อเรื่องแพคเกจจิ้งอยู่แล้วนะคะ เครื่องปั๊มตัวนี้ก็เหมือนของเราเลยนะคะ แพคเกจจิ้งของเขานั้นหรูมากเลย ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้ประเทศของทางยุโรปแน่นอน หรืออเมริกาโซนยุโรป หรือดีไม่ดีหรูกว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่ราคาก็จับต้องได้มากมายค่ะ